เหยียบเสร็จ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เสียงเอ็กโคขนาด ช่างก็ปูกระเบื้องแล้วนะคะ
อันนี้มันก้อนยาง
อ๋อ ค่อยค่อยจะสต็อปไว้ก่อน เสียงดัง นี่
การการ
โอ
เฮ้ย้ตั้งทำเขา
ปูกระเบื้อง เริ่มปูแล้วค่ะ ช่างเริ่มปูกระเบื้องแล้ว โอ้ เปลี่ยนตังพร้อม เปลี่ยน เปลี่ยนที่นั่ง <laughs> นี่นะคะ ลายกระเบื้อง ลายกระเบื้องจะเป็นอะไร ค่อยก็เลยกุ้มใจ ช่าง ช่างกุ้มใจกับลายกระเบื้องนะ ไม่เป็นลายเดียวกันนะเนี่ย ลายมันออกมาแบบ เออ ค่อยก็เลยบอกว่าตามใจช่างเลย
ลายทั่วทีปทั่วแดน
<laughs> ลายทั่วทีปทั่วแดนนะ เขาเรียก
ร้อยหกสิบนี่ผมมีกระเทือนะแต่เดี๋ยวนี้แหละคุณเสือ
อ๋อ
ผมมีลายประกบกระเทือ
เขาเรียกลายอะไรช่าง ลายสายน้ำบอก ลายอะไร
ลาย สายน้ำลาย
ลายทั่วทีป
อ่านในกล้องนั่นแหละลาย
ลายทั่วทีป เดี๋ยวเราจะไปดู อะไรนะ กระเบื้อง เอ้ย ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ แทนแทน นี่ ลาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ลายปะ ไม่ใช่ลายนี่นะ เป็นลายการ์ตูนนิดนึง อยากได้ อยากได้เป็นลายการ์ตูน แต่น้าเสือบอกว่า ให้ เอ่อ ให้มีสิทธิ์เลือก ให้มีสิทธิ์เลือกลายหน่อย เขาอยากได้การ์ตูน <laughs> นี่ แต่ว่าข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะ เป็นสอง เป็นสอง เป็นสองอย่าง นี่ ผิดพลาดนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ ที่จะ ที่จะตั้งชักโครก นี่ ที่ตั้งชักโครกก็ผิดพลาด ตั้งแต่ คิดไว้ทีแรกคือจะทำเป็นสองห้องนะ ห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำนี้จะทำเป็นสองห้อง มันแบ่ง แบ่งตรงนี้ไม่ขึ้น ไม่ครึ่ง ก็เลยทำเป็นห้อง ห้อง ห้องเดียวไปเลย ง่ายๆดี อยากอวดลายอ่ะ <laughs> ชอบ
ถ้าเคลียร์เลยถ้าเคลียร์เลยบ่ได้
ชอบแต่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย คือยัง ยัง ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่ได้ เก็บรายละเอียดมากนะ เดี๋ยวจะต้องใส่ ใส่คิ้วอีกนะ คิ้วยังไม่ได้ใส่นะเนี่ย ช่างกำลังโอ้แน่ เนี่ยเมื่อวานนี้กระเบื้องกระเบื้องปูพื้นห้องน้ำไม่ไม่พอ
ตาย
ก็เลยเข้าไปซื้ออีกสี่กล่อง
ตาม
รีบเลยนะเมื่อวานนี้กลับจากดงหลวงแล้วไปซื้อ เอ่ออยู่ที่ไทยวัสดุสี่กล่อง ก็จะได้เป็นสีเดียวกัน
มายายายมาเลยมา
เดี๋ยวมาดูว่าช่างปูลำบากไหม
บ่
แผ่นใหญ่
ส่งไปส่งก็ละ ล้ำไส้นี่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้
เออ คนหาล้ำไส้
อืม คุณเด้ ช่างก็เล็งแล้วเล็งอีก กว่าจะได้แต่ละแผ่น
ได้
โอ้ย ในความคิดในความคิดผู้จ้างคือถ้ากระเบื้องแผ่นใหญ่น่าจะเสร็จเร็ว เอ่อแต่แต่ช่างเขาบอกว่าแผ่นเล็กจะเสร็จเร็วเพราะว่า มันง่าย อันนี้แหละความคิดมันต่างความคิดเนาะ ภาคความคิดกับภาคอะไรนะทฤษฎี ปฏิบัติเนาะอันนี้อันนี้ปฏิบัติ มันต่างกัน เลือกลาย โอ้ย เป็นคือดินเฮือนน้อยแท้เลย ธรรมดานี่แต่ดินน้อยๆนี่แม้หายได้ดินขี้ตุ่ม
ผมกำลังใจ
วิธีการปูกระเบื้อง
มันนักเยอะเรื่อง
สมพ่อทางสังยังถามหาพัดลม <laughs> หอน กระเบื้อง
โอ้ยโอ้ย
ช่างก็ต้องการพัดลมนะ
ไอ้นี่มันโอ้เอาละมันก็เอาเรื่องฟาร์มนะ
อืม
เที่ยวหักมันจะเกียร์ผู้แพ้นะ
โอ้ติดฝา
เที่ยวใส่
ลายกระเบื้องนะทุกคน ลายกระเบื้อง
ครับที่เกียร์ผู้แพ้ผู้แพ้ นะ
ช่างก็ต้องการพัดลมด่วน <laughs> ยกกระเบื้องยกกระเบื้องแผ่นใหญ่มันหนักเนาะ ดีนะที่น่าเสริมไม่เอาแผ่นนั้นอะ วากว่า ใช่ไหม
แผ่นละตาราง
แผ่นละตารางอะ
กูเลี้ยวไว้ห้องภาษาเราแผ่นละตาราง
เออปั๊มสองคนก็ว่า
อืม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เราตั้งแล้วใครรู้
อืม ลายไปทั่วทีปทั่วแดนนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะสต็อปไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเสียงดังมาก เวลาเขาเคาะ เล็งก่อน โอ้ แต่ช่าง แต่ช่างปูกระเบื้องไวมาก แป๊บเดียว
แป๊บเดียวสองแผ่น
แป๊บเดียวสองแผ่นแล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียว ช่างจนได้เปิดพัดลม ช่างจนได้เปิดพัดลม
ทำเย็นแล้ว
<laughs>
มีมาไปเลย
เราออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่าเสียงดังมากข้างใน ออกมาให้ดูรอ ให้ดูประตูรอ แล้วเราก็จะไปดูไอ้นั่นนะ วันนี้คนผสมปูนจะทันไหมวันนี้ มาดูช่าง ช่างผสมปูน <laughs> งานหนัก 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 นี่ แต่ก็น่าจะหมดที่มัน ไอ้มันต้องใช้แบบหนาๆแล้วแหละ
ลูกสองคน
โห ลืมว่า มีอีกกะละมังนึง <laughs> โอ้โห นอนสบายเลย เนี่ย ไม่ได้ทำการทำงานอะไร นอนอาบแดดสบาย ต้องใช้ปูนสองกะละมังเลยนะคะ วันนี้ โอ้โห ช่างปูแค่คนเดียวแต่ช่างปูนสองวันนี้ ช่างสามคน เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่า วันหนึ่งเนี่ยจะปูได้กี่ตารางนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย